เอาละครับ สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับ วันนี้นะฮะเราก็กลับมาอยู่กันกับเกม League of Legends รอยแยกปากกันอีกเหมือนเดิมนะครับ และวันนี้นะครับเราก็จะมาอัปเดตเกี่ยวกับการปรับสมดุลแชมเปี้ยนแบบลับๆนะครับที่เขาเนี่ยไม่ได้ประกาศออกมานะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับเราจะพาเพื่อนๆนะครับไปชม skin กอเลียสทินเดอร์แมนนะครับ
我是你最可怕的噩梦。
ซึ่งเป็น skin ประจำซีซั่นของซีซั่นที่ 1 ที่จะมาถึงนี้แบบตัวเป็นๆเลยในเกมเลยนะครับ โอเคครับ จัดไป เรื่องแรกนะครับสำหรับการปรับสมดุลในครั้งนี้นะครับก็จะมีอยู่ 3 ตัวด้วยกันแบบลับๆนะครับซึ่งก็จะมีเซตนะครับมีมัสเตอร์ยีมีวูคองนะครับเดี๋ยวเรามาดูแต่ละตัวกันนะครับว่าเขาปรับอะไรบ้างตัวไหน nerf ตัวไหน buff นะครับผม ตัวแรกนะครับตัวของเซตนะครับเซตใน patch นี้นะครับก็โดน nerf ไปเต็มๆนะครับผมเซตเนี่ยรู้สึกว่าน่าจะโดน nerf มา 2 ครั้งซ้อนแล้วมั้งนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับซึ่งการปรับในครั้งนี้นะครับตัวของเซตเนี่ยนะครับมีการปรับในส่วนของ skill ที่ 1 ของเขานะครับซึ่ง skill ที่1เนี่ยนะครับมีการปรับความกว้างของดาวกระจายลดลงนะครับจาก 175 เหลือ 125 นะครับทำให้ความกว้างของ skill ที่1เนี่ยลดลงอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับซึ่งก็มีประมาณเท่านี้นะครับ ตัวที่ 2 ที่มีการปรับนะครับนั่นก็คือตัวของ Master Yi นะครับสำหรับ Master Yi เนี่ยนะครับปกติเนี่ยก็ไม่มีคนเล่นอยู่แล้วนะครับผมนะฮะซึ่งตัวเนี้ยก็โดน nerf ลงไปอีกนะครับไม่รู้ว่าจะเหลือคนเล่นอีกสักกี่คนนะสำหรับตัวของ Master Yi นะครับเรียกได้ว่าตัวของ Master Yi เนี่ย nerf นะครับแล้วก็ nerf ในส่วนของ skill ที่ 3 นะก็คือว่า skill ที่ 3 เนี่ยเวลาเรากดใช้เนี่ยก็คือเขาจะ buff ในเรื่องของ damage นะครับพลังโจมตีใช่ไหมมีการลดโบนัส damage ของ skill ที่ 3 ลงเหลือ 33% เมื่อโจมตีสิ่งก่อสร้างนะครับก็คือว่าเวลาเราไปโจมตีสิ่งก่อสร้างต่างๆภายใน map เนี่ยนะครับโบนัส damage ตรงเนี้ยมันจะลดลงนะของ skill ที่ 3 เหลือ 33% นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราตีแชมเปี้ยนตี monster อะไรเนี่ยมันก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับยังทำ damage ได้เต็มที่เหมือนเดิมนะครับ ตัวต่อมานะครับกับวูคองนะครับตัวนี้ก็โดน buff ขึ้นนะครับสำหรับตัวของวูคองเนี่ยนะครับมีการปรับในส่วนของ skill ที่ 2 ของเขานะก็คือ skill แยกร่างเนี่ยนะครับก็คือว่าเวลาเรากดใช้ skill ที่2เนี่ยนะครับเขาจะแยกร่างออกมาใช่ไหมนะครับแล้วก็เวลาเรากด skill ที่1เนี่ยนะครับจะเป็นการ buff การโจมตีของเขาเนี่ยนะครับซึ่งไอ้เงาที่เราแยกร่างออกมาเนี่ยมันก็จะทำท่าทางเหมือนกันกับ skill ที่ 1 ด้วยนะครับก็จะโจมตีด้วยนะฮะ เวลาตอนที่เราแยกร่างออกมาเนี่ยแล้วเรากด skill ที่1เนี่ยนะครับเนี่ยปั๊บเห็นไหมนะครับเงาของเขาเนี่ยก็จะโจมตี skill ที่ 1 ด้วยนะครับ ประมาณเท่านี้นะครับ ซึ่งในครั้งนี้นะครับจะมีการปรับอยู่แค่ 3 ตัวเท่านั้นนะครับแล้วก็แต่ละตัวเนี่ยไม่ได้ปรับอะไรที่มันเยอะแยะมากมายเลยนะครับก็เลยคิดว่าเขาก็เลยไม่ได้ประกาศออกมานะครับก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับสำหรับการอัปเดตนะฮะโอเคนะครับต่อไปเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ skin ประจำซีซั่นที่ 1 กันดีกว่า skin Glorious ของลูกผู้ชาย 5 วิของเรานั่นเองเดี๋ยวเรามาดูแอนิเมชันกันดีกว่าไอ้ยะ อย่างหล่อครับผมนะฮะ skin ของเขานะครับ skin ประจำซีซั่นนะครับถ้าอยู่ในเกมก็จะประมาณเท่านี้นะครับผมชุดของเขานะฮะเขาเนี่ยเป็นสีทองนะครับแล้วก็อาวุธเนี่ยก็เป็นสีทองเอฟเฟกต์ก็เป็นสีทองด้วยนะฮะ โอ้โหถือว่าเด็ดมากๆเลยนะครับสำหรับ skin นี้นะครับเป็น skin ฟรีด้วยนะที่เราจะต้องทำการไต่ rank ให้ถึง rank Gold นะครับในซีซั่นที่ 1 นี้นะฮะเราถึงจะได้นะครับ โอ้โห ประมาณเท่านี้เลยนะครับการโจมตีธรรมดาของเขานะครับ skill 1นะครับหิวเลือดนะฮะ skill 2นะครับ นี่ประมาณนี้ skill 3นะครับ ulti ของเขานะครับประมาณนี้เลยนะฮะ ulti นะฮะก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับสำหรับ skin ประจำซีซั่นของลูกผู้ชาย5วิของเรานะครับก็รอติดตามกันได้เลยนะ skin นี้นะครับได้ฟรีแน่นอนนะครับแต่ว่าจะต้องไต่ให้ถึงระดับ rank Gold นะครับในซีซั่นที่1นะฮะ โอเคนะครับก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับสำหรับการอัปเดตเกี่ยวกับข่าวสารสำหรับเกม League of Legends Wild Rift นะครับก็ ตอนนี้ก็ดึกแล้วนะครับได้เวลานอนแล้วนะครับตอนนี้ไม่ได้นอนมา3วันติดต่อกันแล้วร่างกายจะพังแล้วนะครับตอนนี้นะฮะโอเคครับก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับหากเพื่อนๆดูคลิปจบแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์นะฮะแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยให้ผมได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับเดี๋ยวไงเนี่ยถ้าเกิดว่ามีข่าวสารอะไรออกมาอีกเดี๋ยวผมจะรีบมาอัปเดตให้เพื่อนๆโดยเร็วที่สุดเลยนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะครับกับ League of Legends Wild Rift ครับผมสวัสดีครับ